เปิดภาพแรก เวียร์ ถึงไทยแล้วหลังบินไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลีย ประสบการณ์ครั้งสำคัญในชีวิตของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ได้มีโอกาสบินไปออสเตรเลียเพื่อร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังระดับโลกอย่าง รอน โฮเวิร์ด ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Thirteen Lives สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง ในบทของจ่าแซม วีรบุรุษถ้ำหลวง ล่าสุดการถ่ายทำในส่วนของหนุ่มเวียร์ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเจ้าตัวก็ได้ฤกษ์เดินทางกลับประเทศไทย โดยมีน้องชายคนเก่งอย่างเจมมี่เจมส์ หรือเจมส์ ธีรดนย์ มาส่งด้วยความงอแง และล่าสุดหนุ่มเวียร์ก็ได้อัปเดตว่าเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้ว พร้อมเปิดภาพแรกการกักตัวจากนี้ สิบสี่ วันถึงจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ อีก สิบสี่ วันก็จะได้เจอหน้าหวานใจแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ